ดู YouTube แล้วได้เงินไม่มีอยู่จริง แชร์ลูกโซ่อ้างแพลตฟอร์มดังยกเลิกสัญญาไม่จ่ายค่าตอบแทน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมารายงานข่าวแจ้งว่าในโลกโซเชียลมีการวิจารณ์กรณีที่มีบริษัทที่ชื่อว่า เจ เอ็น Rich Group ซึ่งอ้างว่าเป็นบริษัทโปรโมทแอปพลิเคชันและสื่อออนไลน์ต่างๆ ให้ทำภารกิจดูคลิปเพิ่มยอดวิวให้กับ YouTube แล้วจะจ่ายค่าตอบแทนให้ ได้มีการหยุดจ่ายค่าตอบแทนแก่สมาชิก โดยอ้างว่า YouTube ไม่ยินยอมให้แพลตฟอร์มโปรโมทให้แอปพลิเคชันอื่นบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับของทางบริษัท และกำลังเร่งเจรจาการยกเลิกสัญญาการโปรโมท และอ้างว่ากำลังหาทางออกให้กับสมาชิก Facebook Drama Addict ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เจ เอ็น Rich Group แอปที่อ้างว่าทำภารกิจดูคลิปเพิ่มยอดวิวให้ YouTube แล้วจะจ่ายค่าตอบแทนให้ โมเดลการตลาดเป็นแชร์ลูกโซ่ชัดเจน มีการอัปเกรดชั้น วี ไอ พี เพื่อรับผลตอบแทนเพิ่ม ล่าสุดหยุดการจ่ายเงินแล้ว เพราะเงินหมุนไม่พอตามวัฏจักรแชร์ลูกโซ่ แม้มีบริษัทที่จดตั้งชัดเจน ก็เชื่อถือไม่ได้ เคยเปิดดูงบการเงินบริษัทพบว่าน้อยมาก เพียงแค่หลักหมื่นเศษ แล้วเงินที่โอนเข้าไปไปไหนหมด YouTube ของ Google เขามีระบบและรูปแบบการลงโฆษณาหากำไรชัดเจน ไม่จำเป็นต้องมาจ้างบริษัทกองแก๊งอะไรไม่รู้มาโปรโมทคลิปให้แล้วให้ผลตอบแทน งานดู YouTube แล้วได้เงินก็ไม่มีอยู่จริง บริษัทที่จดแจ้งชื่อเจ้าของนี่เป็นคนจีนด้วยนะ พอช่วงโค้งสุดท้ายก็ทำมาเป็นอ้างว่า YouTube ยกเลิกสัญญา จะยกเลิกสัญญาได้ไง ถ้าไม่มีสัญญาอะไรกันตั้งแต่แรก ผู้เสียหายน่าจะหลักหมื่นทั่วไทย แนะนำรีบไปแจ้งความหรือแจ้งออนไลน์ Facebook Drama Addict ได้ระบุไว้ ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ได้ระบุว่าบริษัท เจ เอ็น Rich Group จำกัด จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุนจดทะเบียน สอง ล้านบาท ที่ตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่เลขที่ เจ็ดร้อยสิบสองทับหนึ่ง อาคาร บี ที ไอ ชั้น สิบสอง ห้องเลขที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง